สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับเดียนะคะที่ช่อง Adearabitty วันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นของให้ทุกคนดูกันนะคะ วันนั้นนะคะเดียก็ไปที่บิวเทียมนะคะแล้วก็ได้ของมานี่เลย เป็น cushion brush นะคะของ cathy doll เดียได้มาทั้งหมด สาม สีนะคะ แต่ว่ามันจะมีทั้งหมด หก สี แล้วมันเป็น cushion brush ที่ไม่ใช่ cushion brush ปกตินะคะ คือปกติเนี่ยทุกคนคงเคยใช้อยู่แล้วใช่ปะไอ้ cushion brush ที่เป็นไอ้โปเกมอนอะรูปโปเกมอนเดียก็ชอบนะคะ แล้วก็มีทุกสีเลย แล้วก็อันนี้เป็นแบบ two-tone ดูมันจะเป็น two-tone แบบนี้ เดี๋ยวว่าจะมาลองสวัชแล้วก็ทาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสีแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นสีชื่อว่า Light Pink นะคะ เป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่ง พวก cushion brush เนี่ยพยายามแต้มน้อยๆ แล้วค่อยๆ tap นะคะ เพราะว่าสีมันจะแบบชัดมากเวอร์โอ้ดูดิ อันนี้แต้มไปนิดเดียวนะเนี่ยกดไปนิดเดียวเองอะแต่มันออกมาเยอะมาก แล้วมันมีกระจกมาให้ด้วย แต่ว่าต้องแกะแผ่นนี้ออกก่อน เพราะว่าไม่งั้นกระจกมันจะขุ่นๆมัวๆหน่อย คือมันจะเป็น two-tone สองสีนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้ว่ามันเป็น two-tone สองฝั่งใช่ปะแต่ว่าพอเรา tap ลงไปมันก็จะติดออกมาสองสีอย่างนี้ แล้วก็เราพอตบๆ tap tap ไปอ่ะสีมันก็จะ blend รวมๆกันไปมาต่อที่สีนี้เลย อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สามนะคะ ชื่อว่า Peach นี่นะคะจะเป็นสีส้มอ่อนกับส้มเข้ม โอ้โหแต้มไปนิดเดียวกดไปนิดเดียวจริงๆนะ แต่สีมันแบบ นี่นะคะเป็นสี Peach ต่อไปนะคะมาถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เรามีคือสีนี้เลย อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ Orange อันนี้เป็นสีอย่างที่เห็นหน้าตลับนี้ใช่ปะว่ามันเป็นสีส้มเข้มกับสีเหลือง นี่มันจะเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลือง ชึบชึบนี่พยายามกดไปน้อยแล้วนะโหมันต้องเยอะอีกแน่เลยอุ้ยทุกคนแล้วพอปั๊มลงไปมันก็จะเป็นรูปหัวใจเลยอ่ะ น่ารักมาก มันเหลืองมากเหมือนกันนะเนี่ย ตัวเนี้ย นี่นะคะเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนสีลิปมาอันนี้เป็นพาริพล่าเบอร์สิบสี่นะ ว่ามันดูเข้าขึ้นปะก็หมดไปเรียบร้อยแล้วค่ะกับการลอง cushion brush นะคะของ cathy doll ทั้งหมด สาม สีที่เราเอามาให้ทุกคนลองดูกันในวันนี้นะคะ ยังไงใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้ที่ด้ ล่างนะคะ แล้วก็รายละเอียดของคูชั่นที่ใช้นะคะ หรือสถานที่ที่จะหาซื้อได้ก็อยู่ในข้างล่างนะคะ แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ